ในยุคโบราณ จักรวรรดิโรมันเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรม กฎหมาย หรือสถาปัตยกรรม แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือพวกเขารู้จักหลักการของเครื่องจักรไอน้ำก่อนหน้าการปฏิวัติอุตสาหกรรมหลายพันปี ทว่ากลับไม่มีการนำมาใช้จริง ในศตวรรษที่หนึ่ง นักประดิษฐ์ชาวกรีกอียิปต์ได้คิดค้นอุปกรณ์ที่เรียกว่า Aeolipile ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์ไอน้ำเครื่องแรกของโลก หลักการทำงานของ Aeolipile นั้นเรียบง่าย แต่แสดงให้เห็นถึงพลังไอน้ำได้อย่างชัดเจน หลักการคือ ภาชนะทรงกลมบรรจุน้ำจะถูกทำให้ร้อนจนเกิดไอน้ำ แล้วจะพุ่งออกจากหัวฉีด ทำให้ลูกกลมๆหมุนรอบตัวเองด้วยแรงดันของไอน้ำ แม้ว่าจะเป็นแนวคิดที่ล้ำหน้า แต่โรมันกลับไม่ได้นำไปใช้งานจริงในอุตสาหกรรม หรือการขับเคลื่อนเครื่องจักร ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เหตุผลที่โรมันไม่ได้ใช้เครื่องจักรไอน้ำคือ หนึ่ง โรมันมีแรงงานทาสจำนวนมาก หนึ่งในเหตุผลสำคัญคือ จักรวรรดิโรมันพึ่งพาแรงงานทาสจากสงครามอย่างมหาศาล งานหนักเช่นการก่อสร้าง การบดเมล็ดข้าว และการสูบน้ำ ถูกทำโดยทาสที่มีค่าแรงต่ำมาก ส่งผลให้ไม่มีความจำเป็นในการพัฒนาเครื่องจักรที่ช่วยลดแรงงานมนุษย์ สอง เครื่องจักรไอน้ำถูกมองว่าเป็นของเล่น Aeolipile ถูกใช้เป็นอุปกรณ์เพื่อสาธิตในห้องเรียน มากกว่าการเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถพลิกโฉมโลกได้ ไม่มีใครคิดจะพัฒนามันให้กลายเป็นเครื่องจักรเพื่อการผลิต หรือใช้เป็นพลังงานขับเคลื่อนสิ่งต่างๆ สาม โรมันไม่ได้มีระบบเศรษฐกิจแบบอุตสาหกรรม เศรษฐกิจของโรมันเน้นไปที่การเกษตรและการค้ามากกว่าการผลิตในโรงงาน พวกเขาไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือการผลิตสินค้าครั้งละมากๆ แบบในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมของยุโรป สี่ เทคโนโลยีสนับสนุนยังไม่พร้อม แม้ว่าโรมันจะมีความก้าวหน้าทางวิศวกรรม เช่นระบบประปา ถนน และสะพาน แต่พวกเขายังขาดองค์ประกอบสำคัญสำหรับการพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำ เช่นระบบเฟืองและลูกสูบที่ใช้ควบคุมการเคลื่อนที่ของเครื่องจักร วัสดุที่สามารถทนความร้อนสูงเพื่อใช้ทำหม้อไอน้ำที่ทนทาน หากไม่มีเทคโนโลยีสนับสนุนที่เหมาะสม ต่อให้มีแนวคิดเกี่ยวกับเครื่องจักรไอน้ำ ก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะทำให้มันกลายเป็นพลังงานหลักของจักรวรรดิได้ ถ้าโรมันใช้เครื่องจักรไอน้ำ โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ลองจินตนาการว่าหากโรมันนำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้จริง ประวัติศาสตร์ของโลกอาจเปลี่ยนไปอย่างมหาศาล โลกอาจเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเร็วกว่าที่เป็นอยู่หลายร้อยปี โรมันอาจพัฒนารถไฟไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำ และระบบอุตสาหกรรมก่อนศตวรรษที่ สิบแปด เศรษฐกิจของจักรวรรดิอาจเปลี่ยนจากแรงงานทาสไปสู่ระบบเครื่องจักร ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นก็เป็นได้นะคะ